ปาทุกคนหมัดเอาจริง ปาดอกฟรีโน่ไปทุกคนรับต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยอาวุธสามดาวของด้วง ยู อาร์ มาแล้วครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยนะว่าตัวละครนี้เนี่ยออกแบบธรรมตาถือว่าโคตรเท่ผมบอกเลยนะมันจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าทุกคนผมจะเปิดภาพไปดูนะด้วงปล่อยดอกไม้ของฟอร์เรนแบทุกคนก็ลำต่อเนื่องนะดูดเลือดทุกคนแล้วก็หมัดเอาจริงต้มโอเค
Okay.
ถือว่าเท่ดีนะทุกคนเป็นการปล่อยหมัดไปก็ต่อรัวๆเนาะซึ่งผมเองก็มีด้วง ยู อาร์ นะแต่ว่าตั๋วดาวกระจายเนี่ยดันไม่พอทุกคนเลยสุ่มไม่ได้นะโอ้ยโคตรเซ็งอ่ะถือว่าเปลี่ยนจากตั๋วมั่วเป็นดาวกระจายน่าจะดีนะทุกคนโอเคนะแต่ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถสุ่มได้แต่ผมสามารถเล่นได้ทุกคนจะสงสัยนะว่าผมเล่นได้ยังไงนะเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มเพราะว่าผมมีฝึกฝนขั้นพิเศษทุกคนผมได้ทำการสุ่มมาเจอคนที่สุ่มอาวุธสามดาวของด้วงนะถือว่าโชคดีนะและที่สำคัญคือเขาเป็น top เซิร์ฟทุกคนนี่ในคนอาวุธสามดาวของด้วงนะผมขอเรียกว่ากำไรชาวล็อกแล้วกันนะก็เหมือนแบบไปชาวล็อกโยโย่อะไรอย่างงี้ฮะทุกคนโอเคนะมาและก่อนที่จะไปรับชมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยการกดไลค์กดติดตามช่อง JetZero Oh my god ด้วยนะทุกคนโอเคปะดูเลยฮะ Oh my god เลยไงมาทุกคนไปทำการไปเริ่มเลยดีกว่านะโอเคไว้ข้างหน้าเลยแล้วกันอันนี้ไว้แถวหลังนะทุกคนมาผมจะให้ทุกคนทายนะว่าด้วงสามตัวหลังเนี่ยตัวไหนเป็นของผมนะทุกคนก็ลองทายเล่นๆดูได้นะมาทุกคนมาได้เวลาตื้อเกลิวแล้วไงมาอาวุธสามดาวของด้วงนะทุกคนมาดูแอนิเมชันหน่อยละ มาทุกคนไปด้วง อ๋อโคตรแรงตัวเดียวถึงร้อยล้านเลยเหรอถือว่ามันแรงนะเนี่ยประเด็นคือต้องไปขอโจมตีนะคนด้วงเนี่ยนี่นะคนไปขอโจมตีล้วนเลยนะตัวสองนี่คือโจมตีนะทุกคนโจมตีนะโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้โจมตีนะทุกคนก็มี เอช พี อยู่ข้างล่างนะ option เสริมอันนี้ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะโอ้โหโคตรแน่นนะผมบอกเลยและประเด็นคือค่ามันตัวเดียวของเขาเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดล้านนะทุกคนคือแบบโคตรเยอะอะถ้าสกิจในทีมหลักผมคือแค่สิบสองล้านอยู่เลยนะฮะ option การ buff นี้ก็ถือว่าโอเคนะโอเคบาร์ทุกคนทำการต่ออีกรอบเลยดีกว่านะมาทุกคนมาเกลิวกันชุบ ปาทุกคนหมัดเอาจริง ปาดอกฟรีโน่ไปทุกคนรับต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปิดชาร์จด้วย ulti โอเคความห้ามไปนะไม่เหมือนฟอร์ติโน่จริงนะทุกคนปาดอกไปก็ลำไงเหมือนจริงนะมาทุกคนอีกสักรอบสองรอบแล้วกันนะมีโอกาสให้เล่นทั้งทีเนี่ยขอเล่นให้สุดแล้วกันมาทุกคนมารอบนี้จะทำการมาดูความเร็วคูณสามบ้างนะดูซิว่าจะเร็วขนาดไหนนะมา
Okay.
ปาทุกคนหมัดชาวล็อก ต่อยหนึ่งที่ต่อยรัวๆๆหมัดเอาจริงอุ้ยผมก็ชอบตอนต่อยอ่ะทุกคนมันดูแรงดีทุกคนเป็นการส่งแรงมาต่อยไง ต่อยธรรมดาไปราชาได้ดีคนนี้ก็อาวุธสามดาวเนี่ยขอดูหน่อยสิอืมแบบว่าจะผิดแผนหน่อยฮะทุกคนแต่ขอดูหน่อยละกันดูดิยังเบากว่าทุกคนนี่ต่อยธรรมดาไปฮะทุกคนก็ธรรมดาไปนะ ผมจะให้ดูว่าคนที่ไม่มีอาวุธสามดาวในเวอร์ชันเป็นไงนะ นี่ทุกคนเป็นการต่อยเหมือนกันนะมันต่างกันตรงที่แอนิเมชันในการต่อยทุกคน เห็นตัวเร็วมาฮะทุกคนปาหิมะใส่ด้วงอือหือ อัศวินไม่ยอมไงทุกคนปาดเรียบร้อยนะลาก่อน <laughs> โอเคด้วงมาแล้วก็ฟื้นคืนชีพได้ทุกคนด้วงมี passive คืนชีพนะโอเคประมาณนี้ฮะอาจจะยังไม่หนำใจไงทุกคนอีกสักรอบไปมาทุกคนแอนิเมชันด้วงธรรมดาเนี่ยคือการต่อยธรรมดาใช่ไหมล่ะ หลายคนปาดอกไปต่อย นี่คนใจต่างกันตรงนี้นะทุกคนอันนี้ไม่ใช่การต่อยถือว่าทำออกมาดี มันดูแบบมีราคาดีอ่ะดีกว่าราชาได้ดีนะทุกคนเมื่อกี้โอเคทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนทุกคนชื่นชอบอาวุธสามดาวของด้วงหรือเปล่าก็ลองพิมพ์บอกได้นะซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้สุ่มนะเนื่องจากว่าเกิดว่าผมเคยสุ่มเซิร์ฟจีนไปแล้วเนี่ยผมจะไม่สุ่มเซิร์ฟไทยนะทุกคนเพราะว่าผมเคยได้ครอบครองแล้วไงผมเลยไม่อยากได้ครอบครองซ้ำนะโอเคทุกคนงั้นขอตัวลาไปก่อนทุกคน see you again ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคน หลายคนปาดอกไปต่อย นี่คนใจต่างกันตรงนี้นะทุกคน